สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในที่สุดวอลลิกประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ได้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะ สำหรับสูตรที่ใช้แค่เป็นซุปเปอร์มังกรเป็นหลักเหมือนเดิมนะ อุปกรณ์ผู้กล้าก็จะตามนี้เน้นที่หอกติดจรวดกับบูทไฟฟ้าก็พอที่เหลืออยากใช้อะไรก็แล้วแต่ความชอบ สัตว์เลี้ยงที่ใส่ไปก็ตามเมื่อกี้เลยนะจะเหมือนวันแรกๆเหมือนเดิมเป๊ะนะ อ่าแล้วก็บ้านตรงข้ามผมไม่ใช่สิ อันนี้กดผิดนะ บ้านตรงข้ามผมลำดับที่ยี่สิบนะ เป็นว่าสิบสี่เหมือนกัน โอเค เป็นสิบสี่ที่ เป็นสิบ สิบสี่ที่เกือบตันแล้วนะ เออ ยังมีบางอย่างที่เป็นของสิบสามนิดนึง แต่ว่าหลักๆก็เป็นสิบสี่เกือบหมดแล้ว แต่ว่าบริเวณตรงนั้นมันมีรูอยู่นะ เสร็จ บอกเลยว่าเสร็จนะ เราจะลงไปตรงนั้นแหละ เอาเราจะแชมเปี้ยนไปพังบ้านก่อนนะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ทหารเราต้องไปเสี่ยงกับอาคมพิษแล้วมันก็เสียเวลา โอเค ผมลงยาแผ่นดินไหวไปเลย เพราะว่ามันไม่มีกระต๊อบช่างก่อสร้างรอบๆบ้าน แล้วก็ทำ damage ใส่สิ่งปลูกสร้างอื่นไปด้วยเลย คือหลักๆอ่ะผมจะเน้นลงยาแผ่นดินไหวที่บ้านนะ ถ้ากำลังตีบ้านอยู่อ่ะก็คือลงไปเลย ต่อให้มันจะซ่อมมีกระต๊อบซ่อมป้อมอื่นก็ไม่เป็นไร เราเน้นที่บ้านแล้วก็ลดเลือดสิ่งอื่นไปด้วยหน่อยหนึ่งยังไงก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้ม คุ้มกับการที่เราจะแลกน้ำยาล่องหนที่เสียไปขวดหนึ่งแล้วเอายาแผ่นดินไหวเข้ามาแทน เรากดยาเรียกกลับเลยนะ พอดีเราเจอโกเลมน้ำแข็งนะ มันปวดมากเลย มันทำให้เราทำ damage ต่อแทบไม่ได้นะ โดนแช่อย่างเดียวเลย แล้วเราก็ลงคิงไปทางด้านล่างนะ แล้วเดี๋ยวเราจะยิงธนูยักษ์ของควีนให้โดนป้อมพุสองอันสวยงามนะ จากนั้นเอาซุปเปอร์มังกรลงทางด้านขวาตัวหนึ่ง ซ้ายตัวหนึ่ง แล้วก็ปล่อยที่เหลือลงตรงกลาง จากนั้นก็ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกยิงไปให้มันยิงผ่านไปโดนป้อมอินทรีด้วยนะ จากนั้นโอ้ยผมดูไม่ทันนะซุปเปอร์มังกรโดนจี้ตายไปตัวหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเตรียมกดอมตะเลย โอเค จากนั้นปล่อยบอลลูนทางด้านบน แล้วก็เรือแชมเปี้ยนใช้หอกติดจรวดพังป้อมที่อยู่ด้านซ้าย เดี๋ยวเราจะแช่คนสุดท้าย แช่ไปที่เครื่องยิงหินกับ X-Bow ตรงนั้นนะ เรียบร้อย โอเค คิดว่าคงจะได้สามดาวไม่ยากเย็นเท่าไหร่สำหรับวันสุดท้ายนี้นะ สำหรับเดือนมีนาคมเราก็พลาดไปหนึ่งวันนะ น่าเสียดายมากเลยเป็นวันที่พลาดแบบไม่น่าพลาดนะ คำนวณระยะของแชมเปี้ยนผิดทำให้เราได้มาแค่สองดาวในวันนั้น โอเค แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยวันอื่นเราก็เก็บสามดาวไม้แคนได้นะ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันสุดท้าย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย